สาวน้อยกับชุดน่ารักฟรุ้งฟริ้งของนาง 6 นางนะคะ ใส่ชุดน่ารักมากเลย แม่หนิงสั่งมาให้กับน้องๆนะคะ ที่คลอดจากเพจแม่หนิง เป็นเซตที่น่ารักมากเลยค่ะ มีชุด มีรองเท้า แล้วก็มีหมวก มีคาดผม มีหมอนด้วยนะคะ เอ็นดูมากเลย นี่ มูลค่า 790 บาทนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งที่เพจแม่แอนได้เลยค่ะ แม่หนิงสั่งผ่านเพจแม่แอนเลย มีอะไรบ้างในเซตนี้ที่จะให้คุณมัมไปนะคะ ก็จะมีชุดนี่ค่ะ น่ารักแบบนี้ค่ะ ชุดเขาจะเป็นไหมเป็นเหมือนผ้าลูกไม้นะคะ เนี่ยใส่แบบนี้ แล้วก็ ด้านหลังเขาจะเปิด ด้านหลัง นะ จะเปิดเป็น body ผ้าค่ะ จึ๊บ อย่างนี้ นี่ น้องที่เป็น body ผ้าเนี่ยก็จะใส่เห็น body ผ้านะคะ แต่สำหรับน้องที่เป็น body เต็ม ก็จะเปิดหลังเห็นพอดี เดี๋ยวไปดูค่ะ น้องเมโดคนนี้นะคะ เขาจะเป็น body เต็ม เวลาใส่แล้วเนี่ย ตรงนี้เขาจะมี body เขาเป็น body ไวนิลนะคะ มีหัวนมด้วย ด้านหลังเขาก็จะเป็นไวนิลเต็มเหมือนกัน ก็จะเห็นเป็นแผงหลังของเขาเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นเป็นแผงหลังแบบนี้เลยนะคะ แผงหลังน้องเขาก็จะโชว์ได้แบบนี้ค่ะ นี่ ตรงนี้ก็จะปิดตรงข้อต่อไว้นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นก้นน้อยๆของเขาค่ะ ตรงนี้จะมีก้นนะคะ นี่ เป็นก้นเห็นไหมคะ เป็นก้นเด็กเลย นี่ ชุดนี้แม่หนิงก็จะให้สำหรับแม่ๆที่คลอดไปนะคะ น่ารักมาก ดูสิ นี่ตรงนี้ก้น แอบดูก้นน้อยๆเขาเห็นไหม เป็นก้นนะคะ น่ารักมากเลย นี่ มีคิดไหนกันบ้าง มาดูกันนะคะ นี่คนแรกเลยค่ะ ลาลี่คิดนะคะ 22 นิ้วหรือ 21 นิ้วโดยประมาณค่ะ ใส่สีเนื้อเป็นสีครีมแบบนี้นะ รองเท้าผูกๆ น่ารักมากค่ะ คนที่2 ดัสติน ดัสตินเบบี้เรียวบอร์นนะ หลับปุ๋ยเลย ชุดสีฟ้าค่ะ คุณแม่เขาเลือกชุดสีฟ้านะคะ มีหมอนน่ารักด้วย หมอนข้างหลัง นี่เอาไว้หนุนนะคะ หมอนแบบนี้น่ารักจัง นะคะ ในเซ็ตเขาจะมีเป็น นี่ด้วยค่ะ คาดผม เห็นไหมคะ แม่หนิงใส่ทับลงไปเลย ถ้าเราไม่ใส่เป็นหมวก เราก็ใส่เป็นคาดผมได้ แล้วก็เอาหมวกออกปุ๊บ นี่ เอาหมวกออกจัดทรงนิดนึงค่ะ เพราะว่าถ้าใส่หมวกก็จะหัวฟูๆหน่อย นี่ แบบนี้ก็จะเป็นคาดผมได้เลยค่ะ สวยงาม น่ารักมาก ค่ะ คนที่3ค่ะ Mado Kid นะคะ เป็น 18 นิ้ว เป็น body เต็มเมื่อกี้นะคะ ที่ให้ชมนะคะ น่ารักมาก ใส่สีเนื้อ สีครีม คนที่4 สาวน้อย อากินะคนสวยนะ ขนาด 20 นิ้วค่ะ ก็ใส่ชุดสีชมพูไปเลยค่ะ มีคาดผมด้วยนะคะ มีคาดผมหนู จิ้มปักเสยขึ้นไปค่ะผม อันนี้เป็นงานสั่งทำของคุณมัมเขานะคะ พี่น้องกันค่ะ บ้านเดียวกันกับโคอี้คิดค่ะ นี่สาวน้อย ขนาด 20 นิ้วค่ะ สวยงามมาก ดูเล็บนางสิ นี่ ใส่สีม่วงค่ะ คุณแม่เขาชอบสีม่วง นี่เลย แล้วก็มีคาดผม มีหมวกนะคะ แบบนี้ คนต่อไปน้องเอลล่าคิดค่ะ น่ารักมาก ใส่สีเนื้อค่ะ นี่ น้องจะเป็นแขนขา3/4นะคะ แล้วก็จะปิดๆหน่อย เวลาเราปิดสายถ่ายรูปนะ ก็จะใส่กางเกงตรงนี้ค่ะ ปิด เพราะว่าขาน้องเป็นแบบ3/4นะคะ 3/4 ข้อดีเขาคือเขาจะอ้าขาได้กว้างๆเลย กว้างกว่า ขาเต็มเห็นไหม เขาจะได้แค่นี้ นี่ขา3/4เขาจะอ้ากว้างๆ เข้ามาลึกๆแบบนี้ได้ จัดท่าให้เหมือนเป็นเด็กมากๆเลยค่ะ แขนเขาก็จะงอได้ค่อนข้างเยอะค่ะ นี่ น่ารักมากเลยค่ะ มีหมอนน่ารักน่ารักด้วย นี่ เป็นเซตนี้นะคะให้ เดี๋ยวแม่หนิงจะลงลิงก์เพจค่ะ ไว้ให้นะคะ ถ้าสนใจสั่งก็สั่งกับคุณแม่แอนได้เลยค่ะ น่ารักมาก ไปชมความน่ารักของหนูกันนะคะ นี่เลย เอ็นดู เอ็นดู นี่ค่ะ ชุดของ Baby Boy เด็กผู้ชายนะคะ จะเป็นเซ็ตชุดน้องหนู เป็น bodysuit แขนยาว ขายาว แล้วก็มีหมวกหนู ตุ๊กตาหนูน้อย น่ารักมาก มีสีขาว สีเทา แล้วก็สีน้ำตาลนะคะ นี่เป็นเซตที่แม่หนิงจะจัดเตรียมให้กับ Baby Boy เด็กผู้ชาย แล้วก็จะมีอื่นๆอีกนะคะ ตามมาเรื่อยๆเลย เป็นคอลเลกชันไป น่ารักค่ะ เอ็นดูเนาะ มีกระเป๋าน้อยๆด้วยนะ กระเป๋านี้แม่หนิงเอาไว้ใส่อะไร ไว้ใส่จุกดูด นี่ไง จ๊ะเอ๋ ให้น้องดูดได้ จุ๊บ นี่ นี่แอบใส่จุกดูดไว้ค่ะ แต่ถ้าใส่สายคล้องแล้วก็จะใส่ไม่ได้นะคะ มันเล็กไปหน่อย มีกระเป๋าน้อยๆ เอ็นดูเนาะ น่ารักจัง นี่ สามารถสั่งได้นะคะ เหมือนกัน เดี๋ยวแม่หนิงจะลงเพจแม่แอนไว้ให้นะคะ นี่เลย น่ารัก เป็นหมวก จริงๆผู้หญิงผู้ชายใส่ได้หมดเลยค่ะ แต่ว่ามันเหมาะกับเด็กผู้ชายดี ดูซนๆ น่ารักน่ารักหนูน้อย นี่น้องแคนนอน สีเทา ดัสติน เรียวบอน สีขาว แซม สีขาว และก็ออกัสน้อย สีน้ำตาล น่ารักจังเลยค่ะ นี่ มุ้งมิ้ง เอ็นดูค่ะ ไม่ต้องใส่รองเท้านะคะ ดูน่ารักดี ถ่ายรูปเป็นเหมือน baby photography อะค่ะ ก็คือจะ แบบไม่ค่อยใส่ถุงเท้า ไม่ใช่ใส่รองเท้ากันเปลือยๆ น่ารัก หนูน้อย ผูกข้างค่ะ นี่เลย น่ารักผ้าสวย เป็นของขวัญให้กับคุณแม่นะคะ นี่ แล้วก็จะมีคอลเลกชันอื่นๆ ตามมาอีกเรื่อยๆนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่หนิงจะทยอยลงนะ bye bye ค่ะ baby หลับทั้งหลาย เด็กขี้เซา bye bye ค่ะ จุ๊บๆค่ะ
ทนไม่ไหว บอกไปแล้ว บอกว่ารัก เธอ จะมองฉัน ในแง่ไหน ที่บอกรัก อย่างตั้งใจก็ยังสงสัยในคำตอบที่เธอนั้นยังไม่บอก ฉัน ไม่มีทางออกเกิดปัญหาขึ้นในใจเขาแล้ว ไม่รู้ว่าเธอนั้นคิดเช่นไร ไม่รู้ว่าคำนี้ทำเธอให้หวั่นไหวสักเท่าไหร่ เมื่อทุกถ้อยคำนี้มาจากคน นี้ ไม่รู้ว่าเธอ นั้นคิดเช่นไร ไม่รู้ว่าคำที่ให้ไปเธอยอมรับได้ไหม กับทุกถ้อยคำที่มาจากหัวใจ